อยากสมัครสมาชิกฌกส.อสม.ต้องทำอย่างไร สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ วันนี้หมอชาติอยากเล่ามีรายละเอียดเกี่ยวกับฌกส.อสม.ในเรื่องของการสมัครสมาชิกใหม่นะครับซึ่งอสมเรามีประมาณอีก 200,000 คนนะครับที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกฌกส.อสม.ก่อนที่จะไปดูเรื่องการสมัครนะครับมาดูรายละเอียดของวัตถุประสงค์ของฌกส.อสม.มีว่าอย่างไร นะครับวัตถุประสงค์ของฌกส.อสม.นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ในการจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวสมาชิกของสมาคม ซึ่งถึงแก่ความตายโดยมิได้ประสงค์จะหากำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกันซึ่งการตายนี้รวมถึงการสาบสูญตามคำสั่งศาล นะครับนี่เป็นวัตถุประสงค์ของฌกส.อสม.นะครับ มั่นใจได้นะครับเพราะว่าผลการจ่ายเงินสงเคราะห์ที่ผ่านมา2ปีนะครับ จ่ายให้กับครอบครัวของสมาชิกไปแล้วกว่า 3,731 ล้านบาทนะครับ มาดูเรื่องการสมัครสมาชิกนะครับสำหรับ พี่น้องสมาชิกอีก 200,000 กว่าคนนะครับว่าจะสมัครอย่างไรบ้าง ในช่วงนั้นท่านอาจจะสมัครไม่ทันหรือว่าเพิ่งเป็นอสมใหม่หรือว่ายังไม่ได้ สมัครพร้อมเพื่อนนะครับมาสมัครกันได้เลยนะครับตามรายละเอียดดังนี้นะครับ การสมัครเป็นสมาชิกฌกส.อสม.นะครับท่านจะต้องดาวน์โหลดเอกสารผ่านเว็บไซต์ฌกส.อสม.เอกสาร2อย่างนะครับเดี๋ยวหมอชาติวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ที่คอมเมนต์แรกนะครับพี่น้องจะได้สะดวกในการดาวน์โหลดเอาไป พิมพ์แล้วก็กรอกเอกสารนะครับ ผู้สมัคร จะต้องรับรองการเป็นสมาชิก จากคณะกรรมการโดยใช้ระยะเวลาประมาณ60วันนะครับนับจากใบสมัครมาถึงสมาคม นะครับ เมื่อทางคณะกรรมการรับรองแล้วจึงจะได้รับเงินสงเคราะห์ในกรณีที่เสียชีวิตนะครับ ก็คือ มีระยะเวลารอคอยประมาณ60วันนั่นเองนะครับ ใบสมัครนะครับ เอกสารที่จะใช้แนบ พร้อมกับใบสมัครก็คือ ใบรับรองแพทย์ที่ได้จากหน่วยงานของรัฐเท่านั้นนะครับ สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรอสม.สำเนาหน้าสมุดบัญชีธกส.ที่รับเงินค่าบริการ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับผลประโยชน์นะครับอันนี้เป็นเอกสารชุดที่1แล้วก็เอกสารชุดที่2นะครับเป็นใบยินยอมเพื่อให้ทางธนาคารสามารถหักเงินสมาชิกได้นะครับส่งให้แก่ธนาคารที่เปิดบัญชี รับเงินค่าบริการของอสมนั้นนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่รพสต.จะเป็นผู้เซ็นพยานนะครับซึ่งเอกสาร2ฉบับนี้ส่งไปต่างที่กันนะครับ ใบสมัครพร้อมหลักฐานนั้นส่งไปที่ จังหวัดหรือว่าส่งไปที่สมาคมฌกส.อสม.ส่วนใบยินยอมนั้นส่งไปที่ธนาคารนะครับโดยรพสต.เป็นผู้ดำเนินการให้กับพี่น้องที่สมัครใหม่นะครับพี่น้องครับ สำหรับรายละเอียดและก็ข้อกังวล ในเรื่องของใบสมัครนะครับ ปัญหาที่พบบ่อยๆก็คือการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ชัดเจน เลขบัญชีธนาคารไม่ได้ระบุหรือว่ากรอกไม่ชัดเจน ลายเซ็นพยานที่ทางสมาคมระบุไว้ว่าจะต้องเป็นประธานอสม.หรือว่าเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับผู้รับผลประโยชน์ไม่ได้อยู่ในข้อบังคับเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้ถูกต้องได้โดยศึกษารายละเอียดและก็ปรึกษาเจ้าหน้าที่รพ.สต.ก่อนที่จะส่งเอกสารไปยังสมาคมนะครับพี่น้องครับ ทำให้ถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกนะครับท่านก็จะไม่เสียสิทธิ์และก็ไม่เสียระยะเวลารอคอยที่จะต้องเพิ่มเข้าไปอีกนะครับพี่น้องครับ หากว่ามีข้อสงสัยประการใดนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถาม ฌกส.อสม.นะครับ ซึ่ง ในท้ายคลิปนี้นะครับหมอชาติก็มีที่อยู่ของฌกส.อสม.แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับสำหรับหมายเลขโทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อสมาคมฌกส.อสม.นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริการสมาชิกการหักเงินการขอรับเงินสงเคราะห์นะครับจำนวน10เลขหมายท่านก็สามารถที่จะติดต่อได้ในวันและเวลาราชการนะครับพี่น้องครับ ท่านก็จะได้ทำได้ถูกต้องนะครับเผื่อมีข้อสงสัยประการใดท่านก็จะได้ติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับพี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือว่า แฟนเพจ Facebook นะครับหมอชาติอยากเล่าทุกเรื่องราวของพี่น้องอสสและอสมหมอชาติก็จะนำมาเล่าให้ฟังอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ไปดูเอกสารดาวน์โหลดได้ที่ จากลิงก์นะครับไม่ว่าจะใต้คลิป YouTube หรือว่า ในลิงก์ เอกสารของแฟนเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับ ก็ไปคอมเมนต์ไปกดติดตาม ได้เลยนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่พี่น้องได้ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ